สวัสดีค่ะนักเรียนยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาสุขศึกษา วันนี้เราก็จะเรียนเรื่องธงโภชนาการ พร้อมเรียนกันหรือยังคะนักเรียน งั้นเราไปเรียนพร้อมๆกันเลยค่ะ
นักเรียนรู้ไหมครับว่าธงโภชนาการคืออะไรธงโภชนาการก็จะมีลักษณะเป็นธงสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ ก่อนอื่นเราไปดูวัตถุประสงค์ของการเรียนรู้ในวันนี้ก่อนนะครับ ข้อที่ 1 อธิบายประเภทอาหารและปริมาณอาหารตามธงโภชนาการ 2. จำแนกประเภทอาหารตามหลักของธงโภชนาการ 3. เห็นความสำคัญของการรับประทานอาหารตามหลักธงโภชนาการ ธงโภชนาการนะครับก็คือภาพจำลองสัดส่วนอาหารที่แนะนำให้คนไทยรับประทานใน 1 วัน ลักษณะของธงโภชนาการจะแบ่งออกเป็น 4 ลำดับขั้นด้วยกัน ขั้นที่ 1 ก็คือ จะมีปริมาณมากที่สุดนะครับในแต่ละวันที่เราควรรับประทาน ขั้นที่ 2 ก็จะลดหลั่นลงมา ขั้นที่ 3 ก็จะน้อยลง ขั้นที่ 4 ก็จะน้อยที่สุด ทีนี้เรามาดูที่ขั้นที่ 1 นะครับ ขั้นที่ 1 ก็จะประกอบไปด้วยอาหารแบบประเภทข้าวขนมปังแล้วก็แป้งนะครับ หรือว่าจะเป็นพวกเผือกมันต่างๆ เป็นอาหารประเภทนี้นะครับ สามารถรับประทานได้มากที่สุดใน 1 วันนะครับ ขั้นที่ 2 ก็คืออาหารประเภทผักผลไม้ ขั้นที่ 3 ก็คืออาหารประเภทโปรตีน จะมีเนื้อสัตว์ถั่วต่างๆ ไข่และก็นมครับ ส่วนขั้นที่ 4 ขั้นสุดท้ายควรบริโภคให้น้อยนะครับ ในแต่ละวันก็คือ ประเภทไขมัน เช่นน้ำมัน เนย หรือว่าจะเป็นเกลือน้ำตาล ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าในแต่ละวันนะครับ นักเรียนควรรับประทานอาหารในปริมาณเท่าไหร่ ขั้นที่ 1 นะครับ ปริมาณเยอะที่สุดเลย ก็จำพวกข้าวแป้งเผือกมันขนมปังนะครับ ให้นักเรียนรับประทานในปริมาณที่มากที่สุด เพราะให้สารอาหารหลักคือคาร์โบไฮเดรต ซึ่งเป็นแหล่งพลังงานหลักนะครับ ในการที่จะให้นักเรียนมีแรงในการทำกิจกรรม ต่างๆนะครับ ในระหว่างวัน ขั้นที่ 2 ที่นักเรียนควรจะรับประทานให้มากนะครับ ก็คือผักและผลไม้ ผักและผลไม้นะครับ นักเรียนต้องรับประทานปริมาณรองลงมาจากข้าวนะครับ ซึ่งจะช่วยให้มีวิตามินและเกลือแร่และใยอาหารนะครับ จะช่วยในการขับถ่ายของนักเรียนด้วย ต่อไปขั้นที่3ก็คือเนื้อสัตว์ไข่นมและถั่วเมล็ดแห้ง ให้นักเรียนรับประทานในปริมาณที่พอเหมาะเพื่อให้ได้โปรตีนนะครับมาซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายทำให้ร่างกายของเราเจริญเติบโตได้ตามวัยนะครับ นมก็อย่างน้อยวันละ2แก้วนะครับ ไข่ก็วันละ1ฟอง ประมาณนี้ครับผม ส่วนขั้นที่4น้ำมันเนยเกลือน้ำตาลนะครับ เป็น สารอาหารในประเภทที่ นักเรียนจะต้องรับประทานในปริมาณที่น้อยนะครับเท่าที่จำเป็น ไม่ควรกินหวานจัดเค็มจัดมันจัดนะครับ ควรจะรับประทานให้เหมาะสม สรุปเลยนะครับธงโภชนาการก็คือนะครับภาพจำลองสัดส่วนอาหารที่แนะนำให้คนไทยรับประทานใน1วัน ก็จะแบ่งออกเป็น ขั้นที่1ก็คือข้าวแป้งเผือกมันขนมปังหรือว่าคาร์โบไฮเดรตนั่นเอง ขั้นที่2รองลงมาจากข้าวแป้งขนมปังก็คือพวกผักและผลไม้ต่างๆซึ่งจะมีวิตามินและเกลือแร่ ขั้นที่3ก็คือสารอาหารประเภทโปรตีนประกอบไปด้วยเนื้อสัตว์ไข่ถั่วเมล็ดแห้งและนม และขั้นสุดท้ายที่ควรบริโภคให้น้อยนะครับก็คือน้ำมันเนยเกลือและน้ำตาลครับ สำหรับในวันนี้นะครับคุณครูก็ต้องขอจบการเรียนการสอน ไว้เท่านี้ก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะครับ
จบกันแล้วค่ะกับเรื่องธงโภชนาการ ทีนี้เรามาดูการบ้านของเรากันต่อค่ะนักเรียน ให้นักเรียนวาดรูปธงโภชนาการ แล้วเขียนว่าชั้นที่1คือมีอะไรบ้าง ชั้นที่2มีอะไรบ้าง ชั้นที่3และชั้นที่4เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่าง1ข้อก็คือชั้นที่1จะมีข้าว แป้ง เผือก ขนมปัง เป็นต้น แล้วนักเรียนอย่าลืมวาดรูปในธงโภชนาการด้วยนะคะ นักเรียนสามารถย้อนไปดู ที่คุณครูสรุปได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ